พนังกั้นน้ำ ยางพาราชนิดแบบเคลื่อนที่ได้ ถ้าเป็นศัพท์ทางด้านของ ต่างประเทศเขาเรียกว่า ไอ้ water wall นะครับ water wall มันมันหมายถึงกำแพงน้ำนะครับ ตัวนี้คุณคุณทำไมต้องบอกว่า เป็นยางพาราแบบเคลื่อนที่ได้เพราะผ้าใบ ผ้าใบผ้านาในจากน้ำยางพาราน้ำยางข้นนะครับ นำมา ผสมเข้าสูตรเสร็จปั๊บเอามาเคลือบกับผ้าโพลีเอสเตอร์ ถือว่า ทำสำเร็จเป็นเจ้าแรกของโลกกล้าพูดได้เต็มปากนะครับ แล้วมีความทนทาน ธรรมดาน้ำยางข้นเนี่ย เวลาที่จะเคลือบผ้าเสร็จปั๊บนี่นะครับหนึ่งมันจะมีปัญหาเรื่องเชื้อราสองจะมีปัญหาเรื่องการต่อโดยโดยการใช้ heat ไม่ได้แต่ของเราจะ heat ได้แล้วป้องกันเชื้อราด้วยนะครับนี่นี่คือ คุณสมบัติของมันแล้วทำไมบอกว่าที่แรกของโลกเพราะว่าเรามี raw material ของประเทศ นะครับที่อื่นไม่มีเหมือนเรา นะครับ ต่อให้ยุโรปหรือจีนก็ไม่สามารถทำทำทำแบบนี้ได้นะครับเพราะเขาไม่มี raw material ถึงมี เขาก็ต้องซื้อจากเราเป็นในราคาที่แพงนะครับ ของเราอ่ะ ต่อให้แพงขนาดไหน แต่เราก็ทำได้นะครับ ดีกว่าครับ ในเบื้องต้นตอนนี้ผมวางไว้ที่ประมาณเมตรละหมื่นสองพันห้าร้อยถึงหมื่นห้าพันบาท นะครับ ผมวางไว้เบื้องต้นอย่างนี้แต่ถ้าเทียบในเรื่องของ เอา เอาไอ้กระสอบทรายที่มาหนึ่งความรวดเร็วแล้วก็ความทนทานมันเป็นสิบสิบปี นะครับมันคุ้มค่ามากกว่า แล้วก็ตอนนี้ที่ทำไมผมผมถึง ให้เป็นเพราะผมผมต้องการให้ อย่างน้อยฝีมือคนไทยของอย่างเราอ่ะสามารถทำ ทำของชนิดที่ว่า โลกตะลึงได้ ยิ่งแม่สายมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมอยู่เป็นเรียกเป็นเนืองนิดนะครับ ผมเลยนั่งผมเลยคิดว่า ถ้าเรามาช่วยที่นี่ มันจะเป็นที่ถูกที่ถูกทางนะครับ ผมถึง มันถึงเกิดขึ้นมาตรงนี้แล้วตัวนี้ เพิ่งเพิ่งผลิตในปีนี้นะครับ เนี่ยเขาเรียกนิวสองศูนย์สองห้านะครับตัวนี้ ผ้าใบนี้เพิ่งพัฒนาขึ้นได้ปีนี้ฮะเพื่อไม่กี่เดือนนี่เองนะครับแล้วผมมาใช้ที่นี่ที่แรกด้วยนะครับ นี่คือนี่คือ product ของบริษัทบริษัทผมบริษัทอีโวเทคนะครับ อ่าอยู่ที่กรุงเทพครับอยู่ที่ บางบัวทองนะครับบริษัท
กระดูกเนี่ยล็อกเนี่ยเห็นไหม เสร็จปุ๊บเนี่ยทุกตัวเลย ล็อก เลื่อนหาเอา ช่วยกันได้เออเนี่ยล็อกป๊อกล็อกปุ๊บเข้ามือหมดแล้ว เสร็จปุ๊บนี่อีกตัวหนึ่ง นี่ล็อกนี่ ล็อกกระดูกเพื่อความแข็ง อันนี้ล็อกเขาดึงงี้อาจจะอยู่อย่างนี้อันนั้นถูกแล้วถูกแล้วบอมนั้นถูกแล้วเออ อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ใช่ อาจจะอาจจะอ่ะไล่ไล่ใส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 ่เห็นไหมมีตำแหน่งเก็บ ตอนเราเก็บอะ ใส่